สวัสดีครับ ก็อยู่ในช่อง TigerToss นะครับ สรุปผลบอลคู่เมื่อคืนนะครับ ก็เป็นทางด้านโครินเทียนนะ เปิดบ้านเอาชนะทางด้านฟลาเมงโกไป1-0 ก็กินเต็มกันไปนะฮะสำหรับตัวหน้า TikTok ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม VIP อยากได้ step 3 step 4นะครับหรือว่าเล่นบอลสดตลอดทั้งวันคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็มีอีก1ตัวเด็ดมาฝากพี่ๆน้องๆกัน เป็นฟุตบอลลีกสวีเดนนะครับเวลาเที่ยงคืนนะฮะระหว่างเจ้าบ้านนะครับฮัมมาบี้เปิดบ้านเจอกับโกเตนเบิร์กสถิตินะครับของเจ้าบ้านนะฮะ6นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2นะครับแพ้3ส่วนทางด้านทีมเยือนโกเตนเบิร์กนะฮะ6นัดหลังสุดชนะ4แพ้2ถือว่าฟอร์มดีเลยนะครับสำหรับทีมเยือนส่วนอัตรา head to head ที่เจอกันคู่นี้นะฮะ5นัดหลังสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านฮัมมาบี้นะครับทำได้ดีกว่าชนะไปได้ถึง3นัดแล้วก็เสมอกันไป2นัดล่าสุดนี่คือไม่แพ้ทางด้านโกเตนเบิร์กเลยนะสำหรับเจ้าบ้านฟอร์มในบ้านถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านแล้วราคาเปิดมานะครับครึ่งช่วงตัวให้เจ้าบ้าน1ลูกได้เฮแน่นอนนะแต่ถ้า2ลูกขึ้นไปนี่ได้เฮเต็มๆเลยแล้วก็ราคาตอนนี้กำลังดีเลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับมองไปที่เจ้าบ้านได้ฮะ1เม็ดมาแน่นอนนะฮัมมาบี้นะครับเล่นได้นะฮะ1เม็ดได้เฮแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ